بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا رب يسر ولا تعسر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความปิติยินดีความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักยิ่งท่านครับถ้าถามว่า ความลับที่มีความสำคัญของชนชั้นสลัฟที่เป็นบรรดาซอฮาบะห์ตาบิอีนตาบิอีนที่เขาได้รับความสำเร็จได้รับความดีงามได้รับเกียรติความยิ่งใหญ่ทั้งโลกนี้และโลกโลกหน้า ในหลายๆสมรภูมิที่เขาเหล่านั้นได้รับชัยชนะอิสลามแผ่ขยายอิสลามที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีได้รับความดีงามมากมายเลยเบื้องหลังสำคัญ <coughs> ความลับสำคัญของบุคคลเหล่านั้นที่เขาได้รับความสำเร็จทั้งๆที่เขาไม่มีความพร้อมทั้งๆที่เขามีข้อจำกัดทั้งๆที่เขามีความด้อยกว่าในทุกเรื่องราวแต่ทำไมล่ะครับทำให้ชนชั้นเหล่านั้นบุคคลเหล่านั้นนั้นเขาได้รับความดีความสำเร็จวันนี้เรามาคุยกันแล้วก็เรามาเปิดเผยกันพี่น้องครับ ความสำเร็จดังกล่าวนั้นในอัลกุรอานเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะมัยยุกาติลฟีซะบีลิลลาฮ์ฟะยุกตัลเอายักลิบฟะซาฟะนุตีฮิอัจรันอะซีมะบุคคลใดก็ตามที่เขาสละไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งต่อมาในการสละของเขานั้นเขาอาจจะเสียชีวิตนะครับเขาอาจจะมีความได้รับได้รับความเจ็บปวดเขาอาจจะมีความยากลำบาก เขาอาจจะได้รับบาดเจ็บ ครับ เอายักลิบ หรือเขานั้นได้รับความพ่ายแพ้ที่ว่ามีความ เสียชีวิตหรือว่าบาดเจ็บหรือว่าได้รับความพ่ายแพ้ไม่ได้รับความสำเร็จในเรื่องนั้นๆ ฟาซาฟะนุตีฮิอัจรอนอะซีมะเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้รางวัลเขาอันมากมาย พี่น้องครับอันนี้สำคัญพี่น้องครับ หลายครั้งเราคิดว่าเราเราเราเสียสละเราทำงานเราทุ่มเทเพื่อศาสนาของอัลลอฮ์เพื่อศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วนั้นเราจะได้รับความสำเร็จ นะครับ แล้วก็พอเราได้รับความล้มเหลวเนี่ยเราก็จะเราจะท้อแท้เราจะหมดพลังครับหมดไฟในการที่จะทำงานใช่ไหมครับเหตุสำคัญเพราะอะไรฮะเหตุสำคัญเพราะว่าเรื่องนี้ฮะ เราไม่ได้ดูในประเด็นว่าฟาซาฟะนุตีฮิอัจรอนอะซีมา นั้นไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะไม่ว่าจะได้ไม่ว่าจะเสีย นะครับถ้าหากว่าเจ้าทำเพื่ออัลลอฮ์จริงๆแล้วนั้นฟาซาฟะนุตีฮิอัจรอนอะซีมาเราอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ผลบุญของเขา อายะกุรอานบทนี้บอกเราชัดๆพี่น้องครับแม้ว่าเราลำบากแม้ว่าเราเจ็บแม้ว่าเราเสียหายถึงแม้ว่าเราถึงแก่ชีวิตก็ตาม สิ่งที่เราได้คือผลบุญ เราไม่ได้เหนื่อยฟรีไม่ได้ลำบากฟรีนะครับความสำเร็จอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นในยุคเราความสำเร็จอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจากฝีมือเราแต่อย่างน้อยๆเมื่อเราได้ทุ่มเทอย่างจริงๆเพื่ออัลลอฮ์แล้วนั้นเราได้รับผลบุญเราได้รับผลบุญ กำลังจะบอกพี่น้องครับความสำเร็จที่มีความยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นจากลำดับซอฮาบะห์นั่นคือเขาเขามองผลบุญมองรางวัลที่จะรับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้มองรางวัลที่จะเกิดขึ้นในโลกดุนยานี้พี่น้องครับ สิ่งที่เขามุ่งไปเพื่ออัลลอฮ์สิ่งที่เขามุ่งมุ่งไปเพื่ออัลลอฮ์ ลำบากเสียสละทุ่มเท ญิฮาดสละเพื่ออัลลอฮ์ชีวิตทรัพย์สินเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ต้องการรางวัลใดๆเลยในโลกดุนยานี้นะครับเขาหวังอาคิเราะห์หวังเพื่ออาคิเราะห์อย่างเดียว หวังผลบุญหวังสวรรค์จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเดียวแต่สิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้คืออะไร ให้ความสำเร็จให้ได้รับชัยชนะให้ได้รับชัยชนะในสมรภูมิอาจจะมีบางครั้งที่เสียชีวิตบางครั้งอาจจะพ่ายแพ้แต่สิ่งนี้ไม่ใช่เป็นประเด็นสำคัญเพราะอะไรเพราะเขาเขาไม่ได้กลัวอยู่แล้ว บรรดาซอฮาบะห์ ทุกคนที่ออกสมรภูมิเขาออกไปรบเพื่ออยากจะตายอยากจะตายเพราะตายแล้วได้สวรรค์ตายแล้วได้ผลบุญบาดเจ็บแล้วได้รับผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งต่างกับเราในยุคนี้ใช่ไหมครับบางครั้งเราทำงานเพื่อองค์กรทำงานเพื่อศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเราก็กลัวเจ็บกลัวจนกลัวลำบากนะครับกลัวลำบากครับถ้าทำแล้วลำบากมันเหมือนเอาเหมือนเอามือไปซุกหีบหลายคนจึงไม่กล้าที่จะทำเพราะอะไรฮะเพราะไม่เห็นถึงรางวัลที่จะได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะพูดง่ายๆครับเพราะความอิคลาส ที่มีปัญหาความอิคลาสมีปัญหา นั้นถ้าจะตอบแบบฟันธงเลยว่าสิ่งสำคัญ ที่เป็นอาวุธลับที่เป็นความลับของความสำเร็จของบรรดาซอฮาบะห์ ที่เขาได้รับสิ่งดีๆในชีวิตของเขาและ และส่งทอดสืบทอดส่งไม้ต่อความดีงามนั้นสู่จากรุ่นสู่รุ่นนั้นเพราะความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจดูหะดีษนี้พี่น้องครับ หะดีษนี้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงกล่าวว่าตอดัมมันัลลอฮุลิมันคอรยะฟีซะบีลิลลอฮ์อัลลอฮ์ค้ำประกันกับบุคคลที่ออกไปเสียสละในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยมีข้อแม้อันนี้ฮะยาลายะครุจุฮูอิลลาญิฮาดุนฟีซะบีลิฟีซะบีลิไม่มีสิ่งใดที่ทำให้เขาออกไปเหนื่อยเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนอกจากเพื่อแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ฟีซะบีลีนอกจากไปเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไปในหนทางของอัลลอฮ์ ไม่ได้ออกไปเพื่อสิ่งใดเลยผลประโยชน์จากดุนยาจากเกียรติจะเป็นเป็นเงินเป็นศักดิ์ศรีเป็นทรัพย์สงครามเขาไม่ได้มีเจตนานี้พี่น้องครับแต่เขาออกไปนั้นลายุครยุฮูอิลลาญิฮาดุนฟีซะบีลีไม่มีสิ่งใดที่ทำให้เขาออกไปรบผลักดันให้เขาออกไปเสียสละนั้นนอกจากญิฮาดีเสียสละในหนทางของเราสองวะอีมานุนบีศรัทธามั่นกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาออกไปนั้นศรัทธามั่นกับอัลลอฮฺ เชื่อว่าตัสดีกนสามตัสดีกนบิริซาบิรุซูลีเขาศรัทธาเขาเชื่อมั่นในรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในสัญญาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคืออิคลาสพี่น้องครับ เขาไม่ได้มองในเรื่องของที่เป็นดุนยาเลยมองที่เป็นผลบุญมองรางวัลสิ่งที่ได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นสิ่งนั้นคือคือเขาอิคลาสเขาเต็มร้อยอิคลาสเต็มร้อยไม่ต้องหวังอะไรเลยแต่ไม่หวังนะอัลลอฮ์ให้แต่ต่างกันคือหลายคนที่เราหวังในดุนยานี้แล้วไม่ได้ ครับหรือได้ก็ไม่คุ้มกับสิ่งที่เสียไปอันนี้มันเป็นเคล็ดลับที่มีความสำคัญสิ่งที่สร้างความแตกต่างพี่น้องครับหลายครั้งที่เราหวังในดุนยานี้หวังทำในเรื่องของศาสนาและหวังในดุนยานี้พี่น้องครับมันไม่ได้นะครับไม่ได้หรือได้ก็เพียงเล็กน้อย ไม่ได้มีคุณค่าแต่ต่างกันพี่น้องครับต่างกันเราไม่ได้หวังไม่ได้เจตนาไม่ได้หวัง ครับไม่ได้หวังเราหวังจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ไม่หวังนะอัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์ให้เพราะสิ่งนี้มันคือความอิคลาสอิคลาสคือเคล็ดลับความลับของความสุขความสำเร็จความดีงามทั้งดุนยาและอาคิเราะห์นั้นหะดีษนี้นบีบอกว่าชัดเลยครับนั้นไม่มีใครการที่เขาออกเสียสละนั้นสิ่งที่ทำให้เขาผลักดันให้เขาออกไปนั้นสามข้อไปนะครับซาบีลีในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีมานุนบีศรัทธามั่นกับเราเชื่อกับเราตัสดีกุนบีบีรุซูลีเชื่อศรัทธาต่อการเป็นรอซูลของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์ตรัสว่า หะดีษนี้อัลลอฮ์ กล่าวว่าอย่างไรครับนบีบอกกล่าวว่าอย่างไรฟาฮุวะอะลัยยะฎอมินอัลลอฮ์บอกว่า เราอัลลอฮ์เราอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะค้ำประกันเขาอะลัยยะเป็นวาญิบเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ค้ำประกันเขา ค้ำประกันอะไรครับหนึ่ง อันอุดคิลฮุนญันนะห์เราจะให้เขาเข้าสวรรค์ ถ้าตายไปในในการเสียสละเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เข้าสวรรค์ นะครับได้เข้าสวรรค์ได้ตายไปเหมือนว่าจะเสียแต่ไม่ใช่เสียพี่น้องครับได้สิ่งที่มีความยิ่งใหญ่มากกว่า ครับสองเอาอุรญิอูฮุอิลามัสกานิฮิหรือเราให้เขากลับไปสู่ ภูมิลำเนาของเขาคือไม่ตายไม่เสียชีวิตกลับไปโดยสวัสดิภาพอัลลอฮุคอรยามินฮุนาอิลันมานาลามินอัจรินกลับไปในสภาพที่หนึ่งได้รับผลบุญ เอากอนีมาตุนสองได้รับได้รับทรัพย์สงครามได้รับทรัพย์สมรภูมิก็คือชนะครับกลับไปชนะ ชนะสมรภูมินั้นได้ความปลอดภัยนะครับได้ทรัพย์ เสบียงสมรภูมิได้ทรัพย์สงครามได้เรื่องที่เป็นดุนยาติดตัวกลับไปอันนี้สำคัญมากเลยนะครับสำคัญมากเลยที่บรรดาซอฮาบะห์เขาได้รับความดีงามได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เคล็ดที่ไม่ลับที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของบุคคลเหล่านั้นคือความอิคลาสพี่น้องครับหะดีษที่นบีกล่าวว่าลายุคริยุฮุอิลลาญิฮาดุนฟีซะบีลีสิ่งที่ผลักดันให้เขาทำเพื่ออัลลอฮ์ออกไปเพื่ออัลลอฮ์เหนื่อยเพื่ออัลลอฮ์นั้นไม่ได้เพื่อสิ่งใดเลยอิลลาซะบีลีในหนทางของอัลลอฮ์ซะบีลิลละเสียสละเพื่ออัลลอฮ์ซอดะกอฮ์เพื่ออัลลอฮ์บริจาคเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลำบากเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ครับอีมานุนบีศรัทธามั่นกับอัลลอฮ์ในรางวัลที่จะได้รับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาเชื่อมั่น ในสิ่งที่เขาได้รับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะตัสดีกุนบิรุซูลี ครับเชื่อมั่นศรัทธา ในรอซูลในคำที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้อัลลอฮ์ทรงทรงตรัสว่าใครที่มีสามข้อนี้อัลลอฮ์นั้นค้ำประกันเขาค้ำประกันเขาสองอย่างหนึ่ง สวรรค์ถ้าเสียชีวิตถ้าลำบากเนี่ยผลบุญ สองเรื่องในดุนยานี้ให้ถ้าไม่เจ็บครับถ้าหากกลับไปก็ได้รับชัยชนะได้รับชัยชนะกับงานนั้นเราสำเร็จงานที่เราตั้งใจจะทำงานเรื่องมัสยิดเรื่ององค์กรที่เราเหนื่อยอินชาอัลลอฮ์เมื่อเราอิคลาสเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอิคลาสจริงๆอินชาอัลลอฮ์เราอาจจะได้รับความสำเร็จองค์การนั้นเจริญรุดหน้าได้รับความสำเร็จสองหรือถ้าหากว่า มีปัญหามีอุปสรรคยังไม่เจริญยังไม่รุดหน้าปัญหาอุปสรรคเยอะเหลือเกินเราเหนื่อยและลำบากพี่น้องครับไม่ต้องท้อแท้ไม่ต้องถอดใจพี่น้องครับเพราะมันเป็นผลบุญ ขออย่างเดียวว่าที่สิ่งที่ผลักดันให้เราทำที่เหนื่อยเนี่ยสิ่งนั้นเพื่ออะไรกันแน่อะไรกันแน่ แต่ถ้าทำเพื่อดุนยาไม่ได้อะไรฮะอาจจะได้เล็กๆน้อยๆผลประโยชน์ในบางสิ่งบางอย่างคำหอมหวานที่เป็นเหมือนเป็นยาลมชั่วครู่ชั่วยามเป็นยาหอมนะครับชั่วครู่ชั่วขณะที่ได้แต่มันไม่ได้คุ้มกับสิ่งที่เราจะต้องเสียสูญเสียไปที่เป็นที่หนึ่งเป็นหยาดเหงื่อแรงกายเราสองสิ่งที่เราควรจะได้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราไม่ได้เราเสียได้เล็กๆน้อยๆเป็นยาหอมเล็กๆน้อยๆพี่น้องครับนั่นคือความหายนะที่เกิดขึ้นกับสังคมเราในปัจจุบันนี้ก็กลับมาตั้งหลักใหม่พี่น้องครับตั้งตั้งหลักใหม่รู้อย่างเดียวพี่น้องครับให้อิคลาสนะครับ ไม่ได้หวังนั่นแหละได้ไม่อยากที่จะได้นั่นแหละได้ นะครับขอว่าให้เรากระหายในอาคิเราะห์ ครับ แสวงหาเพื่ออาคิเราะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือสิ่งที่มีความสำคัญพี่น้องครับอยากจะเล่าถึงกิสซอฮ์ประวัติหนึ่งของ บรรดาซอฮาบะห์ที่อยู่ในสมรภูมิมุตะห์ สมรภูมิมุตะห์เป็นสมรภูมิ ที่วัดอีหม่านและศรัทธาวัดความอิคลาส สมรสมรภูมินั้น เป็นสมรภูมิครั้งแรกระหว่างมุสลิมกับอาณาจักรโรมัน ยกไปที่ ที่มุตะห์เป็นสถานที่หนึ่งอยู่ประเทศจอร์แดนในปัจจุบันนี้ มุสลิมมีเพียง สามพัน คนศัตรูพอรู้ว่ามุสลิมกำลังมายกทัพเตรียมความพร้อมโรมันอาณาจักรโรมันเป็นมหาอำนาจในยุคนั้น ครับสามแสนเกือบ สามแสน คน สามพัน กว่า สามแสน คนพี่น้องครับ และยิ่งไปกว่านั้นพี่น้องครับอาวุธยุทโธปกรณ์มีความพร้อมมีประสบการณ์ในการทำสงครามนะครับพร้อมทั้งหมดเลยอาหรับเป็น เป็นบัดดูเป็นคนป่าเถื่อนไม่มีความพร้อมไม่มีอะไรมากมายมีอย่างเดียวคือมีอีหม่านมีศรัทธามีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่อย่างไรก็ตามครับเมื่อไปถึงสมรภูมิข่าวมาครับศัตรูสามแสนคน บรรดาซอฮาบะห์กลับมีความลังเลในขณะนั้น <coughs> บางคนมีความลังเลว่าจะเดินต่อไปหรือจะถอยถอยทัพกลับถ้ารบกันยังไงก็เหมือนเอาไข่ไปกระทบหินสามแสนสามสามพันกับสามแสนนะครับมันร้อยเท่าพี่น้องครับ ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งพี่น้องครับ กล่าวถึงประเด็นที่มีความสำคัญ ซอฮาบะห์ท่านนี้มีนามว่า อับดุลลอฮ์บินอบีรอวะฮ์ท่านกล่าวว่า มานุกอติลฮุม มานุกอติลฮุมลีอาดะดินวะลามาดะดิน จริงๆแล้วเรารบกับพวกโรมันนั้นไม่ได้รบด้วยกับ จำนวนคนไม่ได้รบด้วยกับอาวุธยุทโธปกรณ์ไม่ได้รบอยู่กับ ไม่ได้รบกับเรื่องของ ในเรื่องของการวางแผนยุทธวิธีวะลากินนุกอติลฮุม บิลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เรารบกับพวกนี้โดยเรามีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ใช่ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ใช้อีมานใช้ศรัทธาอัลลอฮ์ที่มีอยู่นั้นรบกับพวกนี้ ครับ อย่างน้อยๆอย่างน้อยๆเมื่อเราได้รบเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วนั้นอย่างน้อยๆที่ที่เราจะได้รับนั้นบิอิฮดาฮุสนะยัยน์เราต้องได้รับหนึ่งในสองประการนี้หนึ่งชะฮีดตายแต่ได้สวรรค์หนึ่งได้สวรรค์ หนึ่งได้สวรรค์สองกลับไปถ้าชนะได้รับทรัพย์สงครามได้รับเรื่องที่เป็นดุนยานี้ พี่น้องครับ มุมมองของซอฮาบะห์ท่านนี้คือไงมันมีแต่ได้กับได้พี่น้องครับได้กับได้นะครับจะตายได้สวรรค์ถ้ารอดกลับไปชนะได้ได้ในเรื่องของดุนยาได้เรื่องของที่เป็น เป็นเป็นทรัพย์เฉลยได้รับชัยชนะได้ทำให้อิสลามนั้น ก้าวไกลไปแต่หลักสำคัญคือให้ได้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นและทำให้กองทัพมุสลิมสามารถที่จะยันกับอาณาจักรโรมันได้ในสงครามครั้งนั้นพี่น้องครับกลับมาสอนตัวเราบอกกับเราในวันนี้ที่เราไม่กล้าที่จะเสียสละในเรื่องศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลายคนเหนื่อยหลายคนท้อแท้หลายคนสิ้นหวังในการที่จะทำงานเพื่อศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็กลับใหม่พี่น้องครับเพราะ เรามีสิ่งที่มีความลับเหมือนกับเขา คืออะไรฮะฟอินอามานูบิมิสลิอามันตุมบิถ้าพวกท่านพวกเขาศรัทธาเหมือนกับสิ่งที่พวกท่านศรัทธาพวกเขาก็คือพวกเรานะได้ศรัทธาเหมือนกับที่ที่พวกท่านศรัทธาคือเหล่าบรรดาซอฮาบะห์พูดได้ง่ายครับถ้าหากว่าเราศรัทธาเรามีอีหม่านมีความอิคลาส มีความยะเกณมีความมั่นใจเหมือนกับบรรดาซอฮาบะห์ตาบิเหมือนกับชนชั้นสลัฟนั้นเขามีอีหม่านศรัทธากับพวกเขาฟะกอดิแต่เราพวกเขาก็คือพวกเรานะฮะก็จะได้รับชัยชนะได้รับฮิดายะห์ทางนำได้รับชัยชนะเหมือนกับที่พวกท่านได้รับชัยชนะนั่นแหละ เห็นไหมครับนั่นคือสิ่งที่สำคัญสิ่งที่มีความยิ่งใหญ่สิ่งที่สร้างความแตกต่างนั้น <coughs> ครับเคล็ดที่ไม่ลับความลับที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จความดีงามความยิ่งใหญ่ของบรรดาซะลัฟนะครับก็คือความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจครับเพราะเขาทำทำเพื่ออัลลอฮ์อย่างเดียว แต่สิ่งที่ได้อัลลอฮ์ให้ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์นั่นแหละครับอักูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนะมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุ อินฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์